กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ เราก็จะมี เมนูใหม่ๆอีกแล้วครับท่านครับ นั่นก็คือ มาม่าเผ็ดเกาหลี อยากจะรู้ว่ามันเผ็ดขนาดไหนต้องทดสองดำนะครับ เราจะจัดไปแบบรวมๆนะครับ อันนี้ก็แอปเบลสีชมพู อันนี้ก็สีส้ม ไม่รู้ภาษาเกาหลีภาษาจีน อันนี้ก็มาม่าเกาหลี เราจะมาดูนะครับว่า หน้าตาเวลามันกินแล้วมันจะเป็นยังไงไป บ้างตอนนี้ มาม่าเผ็ดของเราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือ มาม่าเผ็ดเกาหลี แล้วก็นี่เป็นลูกชิ้นนะครับแล้วก็ผักแก้มของเรา ต้มไข่ด้วยก็มีแตงกวานะครับ เดี๋ยวเราพร้อมแล้วที่เราจะเจ๊ะไป หืม นะครับ ดูความแซ่บของมันนะฮะเส้น โอ้โห โอ้ อ๋อนี่ผัก สดๆอันนี้ยำอันนี้เป็นสลายยำนะครับ ให้แก้เผ็ด เอาใส่ช้อนเล็ก เนี่ย นี่ครับคำโตๆ อืม อืม อย่าลืมนะแตง อ้าวนี่ด้วย มะเขือเทศนะลูกเล็กลืมแนะนำ อร่อยมาก อืม เดี๋ยวมาดูว่าเรา จะกินหมดกันไหมเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เราดูว่าเราจะกินหมดหรือเปล่า เหลือถ้วยเปล่า อืมสไลด์ยังเหลืออยู่ฮะ ลูกชิ้นเหลือเหลือ อืมอืมอืม อืม ก็จะมีนี่ สไลด์อะไร สไลด์เหมือนกัน สไลด์แผ่นครับไว้กินแก้เผ็ด อืม สรุปแล้ววันนี้เราก็ผ่าน ไอ อืม เรียก มาม่าเผ็ด ไปได้ สำหรับ อร่อยมากๆสำหรับคลิปนี้มาม่าเผ็ด จะตั้งชื่อว่ามาม่าเผ็ดแก้ซวย เฮียนานะครับ สำหรับใครชอบที่นี้ก็ช่วยกดไลค์กดตามแล้วกดติดตามแล้วกด subscribe ด้วยสำหรับคลิปนี้เรียบร้อยโอเคสำเร็จขอบคุณครับ